น้องรู้สูตรอนุพันธ์ไหมครับ
รู้ค่ะ
สูตรอะไรครับ
ดิฟค่าคงที่เท่ากับ0
และดิฟ a เท่ากับ1
ดิฟผลคูณหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า
ดิฟผลหาร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสอง
Yo, Pierre, you wanna come out here?
In New York, I merely rock, hiding in my socks, running from a op, and I shoot that up.
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม ที่จะพาไปขึ้นรถไฟโยก
พี่ฟังเพลงของใครอยู่เหรอคะ
Dy by dx cu เท่ากับ c diff u
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่บ้าปะวะ
เขาฟังเป็นสากลฉันฟังปี02ฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูง
มาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้
พี่คะ ฟังเพลงของใครอยู่เหรอคะ
ดิฟ e กำลัง u คูณดิฟ u
อ้างปานพี่บา คิดว่าเขาเสีย
พี่มีสูตรดิฟไหมคะ
ดิฟ u กำลัง n เท่ากับ nu กำลัง n ลบ1คูณดิฟ u ค่ะ